คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map All Star นี่ก็เป็นช่วง 11 โมงนะครับดัน 11 โมงตอนนี้ 10 โมง58 แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิดีโอนี้นะครับลงทั้งหมด2รอบเราจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับตัว rem นะครับตัวที่3และตัวที่4ของเรานะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ VIP นะครับผมของผมนะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ให้น้องๆที่อยู่ใน Discord ผมนั้นลองเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้ rem หรือเปล่านะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ หลายชีวิตมากๆนะครับหลายชีวิตมากๆก็เราได้ไปแล้วนะสำหรับตัว rem โอ้โหสวยมากน่ารักมากดีดีที่สุดดีที่สุดเดี๋ยวเรารอให้คนข้างหน้านี้เข้ากันไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนะครับเมื่อคลิปที่แล้วคือมัน teleport fail นะมันเข้าไม่ได้นะครับมันเหมือนแบบคนเข้าเยอะเกินฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอเข้าทีหลังนะครับยังไงเราก็ทัน2รอบนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้หรือไม่นี่เข้ากันไปแล้วนะ15 คนแนะนำนะครับ15 คนจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ลงครั้งหน้าไม่ลง15 คนเนี่ยคือมันยากนะครับผมว่ามันยากกว่าบิ๊กมัมนิดหนึ่งนะเพราะว่าด้วยความที่ unit คือเลือดแม่งเยอะมากครับต้นเกมคือเยอะแบบเยอะจริงๆครับเยอะมากผมไม่รู้ว่าครั้งนี้ลงกี่คนนะโอเค15 คนผมพยายามลงให้ครบ15 คนทุกครั้งนะครับเพราะว่าเราจะได้การันตีคือแน่นอนผ่านแน่นอนแต่ว่าเราไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับโอเคสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวางตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแผนใหม่ของเราคือยังไงมันก็มารวมตรงจุดนี้ใช่ไหม เราก็เลยวางตรงนี้แม่งเลยนะครับ ง่ายดี หรือไปวางด้านหลังก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเล็มก็จะพูดว่าช่วยฉันด้วย ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่ครับ มันก็จะวิ่งมาแบบนี้นี่ สิ่งที่ ดีนะก็คือมันมารวมตรงจุดเดียวนะก็คืออย่างนี้เลยนี่ทุกคน นี่จุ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 เอาไว้ได้นี่จีนอตตรงนี้ก็ถ้าเกิดบัฟตรงนี้ก็คือสบายเลยนะงั้นก็ตามเราจะวางเงินตอนแถวๆนี้นะ นี่โอ้โหหนวดดำมาแล้ว รวดเร็วรวดเร็ว วิดีโอนี้จะลงวันเสาร์นะครับทุกคนก็วันเสาร์ไม่มีนะไม่มีดันนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่ารอติดตามแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนที่ผมลงเนี่ยผมลงวันเสาร์นะครับแล้วก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งจะเป็นวิธีการฟาร์มเพชรนะครับทุกวันนะครับวันละประมาณ500เพชรนะคิดว่าน่าจะประมาณวันละ500ไม่ก็400กว่าๆนะครับเอ slow ไม่ slow ไม่ slow ยังไม่ slow นะครับ โอเคหลังจากนี้ผมว่าผมวางตรงนี้ดีกว่า หนึ่งนะ ผมว่าผมอัพนี่ให้ตันเลยน่าจะดีกว่านะโอเคอัพให้ตันเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ freeze ด้วย freeze ปุ๊บก็คือทุกตัวที่อยู่ตรงนี้น่าจะพอสู้ได้เอ้ยทำไมมีตัว noob มาด้วย ตอนนี้ไม่มีตัวที่ freeze แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการโจมตีบนอากาศแล้ว freeze ไม่น่ามีนะยังไม่มีแข่งวันนั้นใช่ไหมแต่ว่ามีเป็นโพโลนานะที่เอฟเฟกต์จะคล้ายๆกันที่เวลาตีแล้วมันจะ stun นะแต่นี่คือมันจะ freeze เลยเล่นตรงนี้ไหมใช่ผมว่าผมย้ายมาเล่นตรงนี้ละเพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางครับเขาเรียกว่าน้ำทุกกระแสจะมารวมกันตรงนี้ เราก็เลยมาเล่นกันตรงนี้ slow ตรงนี้อย่างที่บอกครับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าปล่อยมาให้มันมา slow ตรงนี้ก็พอแต่ว่าโทโดนี่น่าจะแรงพอเนาะ โอเคตรงนี้ mage สาวรับใช้อย่างเยอะ โอเคน่าจะประมาณนี้สำหรับตรงนี้ เราสแปมโทโดเลยแล้วกันนะครับเราจะขายตัวจีนอสตรงนี้ออกตัวแม่งโคตรโกงอ่ะสองตัวนี้เป็น patch ที่โกงมากทั้งจีนอสทั้งโทโดเนี่ยคือผมคิดว่าดันนะผมว่ามันยากตรงช่วงแรกๆนี่แหละเพราะมันไม่มี slow แล้วมันวิ่งเร็วมันต้องวางช่วยกันวางเงินช่วยกันวางตัวอะไรเงี้ยช่วยกันปั๊มเงินปั๊มตัวแยกกัน แล้วแต่ครับหน้าที่ของแต่ละคนอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นนะ wave สุดท้ายครับ wave 19 ตัวละครมี2ฝั่งนะมีเขาเรียกอะไรมี unit ทั้ง2ฝั่งเลยมีฝั่งหน้าด่านนะครับแล้วก็ปราสาทนะครับปกป้องบ้าน village Thanksgiving นะผมวันขอบคุณพระเจ้ากำลังมีนี่อยู่นี่ตอนนี้ lag มากนะผมไม่รู้ว่าเสียงมันตรงกับคลิปหรือเปล่าเพราะว่าวิดีโอโปรแกรมอัดคลิปผมในเวลามันเขาเรียกอะไร frame rate มันไม่เท่ากับภาพมันจะแบบกระตุกแล้วเสียงไม่ตรงนะมาเลยเล็ม เดี๋ยววันนี้พี่จะรับเล็มไปเลี้ยงอีกสักตัวหนึ่ง ได้โปรดนี่น่ารักมากต่อให้คุณใช้ร่างนี้ทำไมอ๋อนี่คือโซ่นะครับทุกคน มันคือลูกตุ้มที่อยู่ในตัวเขาเรียกอะไรตรงหน้าอกเขาอะแบบมันเป็นลูกตุ้มผสมอะเหมือนตัวในรูปอะครับอาวุธมันอยู่ตรงกลางอันนี้ผมอาจจะเบลอก็ได้นะอาจจะแบบลูกตุ้มมันอยู่ตรงกลางหน้าอกจริงๆก็ได้ใครจะไปดูอันนี้ผมไม่รู้นะเอาละดูซิว่าเลือดเหลืออะไร โอ้ยลดอย่างรวดเร็วโอเคตรงอื่นล่ะ ตรงอื่นน่าจะตายหมดแล้วนะเพราะว่าเหลือแค่เล็มโอเคถือว่าเร็วอยู่3ป้อมปราการนะครับ1 2 3ข้างหน้า นี่ฮะลุมไป ตายแล้ว จุงจริงจุงจริงจุงจริงโอเค โอเคเป็นไงเอ่ย ต้องชนะแล้ว ต้องชนะแล้ว เร็ว ได้เวลา เย้ ตกใจนึกว่าไม่ได้โอเค ตัวที่3สวยครับทุกคนไปลุยกันอีกเกมหนึ่ง โอเคครับผมรอบที่2นะครับของรอบ 11 โมง เรามาลุยกันนะเจ๊ขอให้ผ่านเพราะว่าครั้งนี้รู้สึกจะมี newbie ไม่เชิง newbie ก็คนเก่งอยู่แหละ เกมเราจะวางตรงนี้นะครับไม่วางเงินก่อนนะครับใครวางเงินก่อนนี่ไงนี่ไง โคตรแย่ครับผมบอกเลยว่าแย่มาก ลุยเลยครับ จังหวะนี้ wave แรกมาแล้วผมว่าน่าจะได้อยู่แหละ slow ตรงนี้นะเดี๋ยวพิมพ์ก่อนเพราะไม่ใช่ทีมเดิมนะครับให้ได้เงินมันเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมจะวางโทโดนะครับแล้วเดี๋ยวพอวางเสร็จปุ๊บผมก็ฟาร์มตังค์แล้วผมจะตัดไปช่วงหลังคลิปเลยนะครับทุกคนอย่างที่เล่นไปตาแรกเลยนะครับเราจะ slow ตรงนี้แล้วก็จะเล่นกันตรงนี้ซะส่วนใหญ่ส่วนป้อมหลังเนี่ยก็จะให้คนดูแลไปนิดหน่อยนะครับอย่างตรงนี้ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไหวอยู่ เนี่ย โอเคถ้าเขา up นะ ก็ไหวอยู่แหละ slow มีไหมไม่น่า อย่าลืม slow นะ buff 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 โอเคเราวางไว้ข้างหน้าคือมันจะน่าหวาดเสียวตรงช่วง wave แรกๆนี่แหละนะฮะ เพราะว่า wave แรกๆคือเงินพวกเราน้อยนะครับ มี slow ไหม slow ปิด auto skip ดีกว่า ไม่ครับไหว มี slow ไหมไม่มีทีหลังผมว่าผมต้อง slow มาดีกว่าเพราะว่าผมโคตรเสียวเลยผมพูดจริงๆทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยโอเค2ตัวละ4ตัวครับ วาง5 6ตัว ขายตรงนี้ ขายตรงนี้7 8ตัวโอเคสวย แต่ยังไม่อัพนะเพราะว่าถ้าอัพไปแล้ว มันอาจจะไม่พอ วางเงิน ครั้งนี้คือผมแบกแล้วไม่ใช้แล้วนะพี่อิทาจิเนี่ยไอพี่ทาสึเกะใช้นี่ดีกว่าโทโดดีกว่าโทโดใส่ออฟน่าจะดีกว่า มันเผาแรงดีนะ ปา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 นี่ไม่ทัน ไปเลย ตัวนี้เหมือนจะวิ่งหลุดมาด้วยโอ้โอ้ โอ้ แตกไหม แตกไหม แตก แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่า เอ้ยโอเคฉันรอดตัวไปตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับรู้สึกว่า frame มัน drop เยอะมากเพราะว่าไอ คาคาชิมันเยอะมากครับแล้วก็ unit เยอะ freeze เยอะเผาเยอะคือแย่มากตรงนี้แหละมัน lag มากครับ นี่อะไรทำไมยืนนิ่ง มันจะโดนฟีดนี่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 นะตัวที่วิ่งไป นำหน้าเนี่ย โอเคเราขายเลยแล้วกันเพราะไงเราก็ ไปวางอิทาจิอยู่ดีนะจีนงจีนอสที่ต้นเกมนะครับทุกคนตอนให้เราเอาเพโลน่ามาแต่ว่าเพโลน่ามันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างอันนี้เลยนะค่อนข้างทับกับ โทโดครับก็เลยไม่เอามาดีกว่าแค่ผมขอมายัดข้างหน้าเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมี rem มานะแล้วผมคิดว่า rem เนี่ยน่าจะได้อย่างรวดเร็วถ้าเราวางข้างหน้าเป็นไงกันบ้างเป็นไงกันบ้างเป็นไงกันบ้าง มาแล้วบอสมาแล้วอาซึนะก่อนเลย อาซึนะ บอสนี่เลือดน้อยไหมอาซึนะ48 ล้านเหมือนกันโอเค อันนี้ประมาณ41 ล้านละ ดูตรงนี้ บอสตรงนี้อยู่ที่38 ล้านละโหอย่างรวดเร็ว โหดูดิพลังโคตรพลัง อันนี้น่าจะตายอย่างรวดเร็วนะจริงๆผมว่า ไปดูตัวอื่นดีกว่า อาซึนะนี่จะตายอย่าง20 ล้าน นี่ล่ะ40 ล้านอยู่เลยโอ้โห โอเคยังไง rem ก็ตายนะ เอื้อ rem โดน Black Flame เผา ตายแล้ว เอื้อ โอเค rem ตาย เหลืออาซึนะนี่แหละอาซึนะ30 กว่าล้านตัวนี้ตายยังโอเคอันนี้ตายไปแล้วนะ เอมิเลียตายไปแล้วตัวประกอบตายไปแล้วนี่เรียบร้อยครับ ครบ เรียบร้อย ลงไปโคตรเร็วครับ869 วินะฮะ ได้ rem มาอีกหนึ่งตัว โอ้ ก็โอเคครับผมในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมที่กดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมทุกคนฝากกด sub กันเยอะๆนะครับลงไป2รอบได้2รอบลง4รอบได้4รอบคิดว่าน่าจะการันตีได้นะสำหรับตัวนี้นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย